สวัสดีครับ เช้านี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเนทหมอดูจิตตยิปซี เช้านี้เรามาพูดถึงคนเกิดวันพุธกันนะครับ ไพ่ก็ออกมาเป็นหกเหรียญ สื่อหรือว่าจะบอกหมายความว่าอย่างไร การที่คุณเป็นคนใจดีหรือว่ามีเมตตาแล้วก็เป็นผู้ให้อ่ะ เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกคนที่จะให้หรือผู้ที่จะได้รับของดีๆหรือสิ่งที่มีค่าจากเราด้วยนะครับ มันไม่ใช่ให้กับทุกคนแล้วทุกคนจะเห็นคุณค่ามันนะฮะ แล้วก็อย่าให้จนตัวตาย อย่าช่วยจนตัวตาย คุณต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนด้วยครับ คือถ้าเราไม่รอดคนอื่น คนอื่นก็ตายหมด ครอบครัวเราลูกหลานเราหรือว่าพี่น้องเรา ฉะนั้นอย่าเชื่อแค่เขาว่าบอกว่าขอก่อนยืมก่อนให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะคืนหรืออะไรเงี้ย เพราะมันเขาจะไม่ทำอย่างที่พูดนะครับ แล้วก็อย่างเช่นชวนทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่รู้จักเขาจริงหรือว่าไม่รู้จักกันจริง ไม่เคยรู้จักหน้าค่าตามาก่อนแล้วบอกว่าผลประโยชน์จะเยอะเนี่ย อย่าไปเชื่อเลยนะครับ มันเป็นมิจฉาชีพแล้วก็โกหกหลอกลวงทั้งนั้นนะครับสแกมเมอร์ทั้งนั้น ก็ใครเล่นโซเชียลหรือว่าอะไรก็ระวังด้วยนะครับ สายโทรศัพท์แปลกๆหรือว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลนะครับ ดูแล้ว เอ้ยมันมันมันเอะเอะอะไรครับที่บอกว่าได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนได้เยอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ คือถ้าเรามีความรู้กับทุกๆสิ่งที่เราจะลงมือหรือลงทุนน่ะ มันก็ไปได้ หรือว่าจะลงทุนกับใครก็แล้วแต่หรือก็ดูว่าคุ้มที่จะเสียไปไหม หรือว่าเราสามารถเสี่ยงหรือว่าเรายอมเสียส่วนนี้ได้ไปได้ไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็โอเคครับ ที่สำคัญไม่ต้องไปสนแคร์ใคร หรือว่าใครจะมองว่าเราขี้งกหรือว่าไม่มีน้ำใจหรือว่าอะไรน้ำใจมันไม่ใช่นะครับ แค่เราก็ต้องมีเหตุผลในตัวการใช้ชีวิตในการใช้จ่ายในการใช้เงินของตัวเราเอง ฉะนั้นคุณก็ต้องมีจุดยืน มีจุดยืนในความเป็นตัวเอง มี มีเอกภาพ มีเอก เอกลักษณ์ หรือว่าเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีความเป็นตัวเองด้วยครับ อย่าไปสนคำคนมากครับ ยึดมั่นในความเป็นคุณ แล้วก็เจตนารมณ์ของคุณเองด้วยครับ ก็แล้วทุกอย่างจะไปได้สวยไปได้ดีเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนหรือว่าโดยเฉพาะคนที่เกิดวันพุธ ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยอันตราย และปลอดภัยจากภัยอันตราย แล้วก็ของคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งชั่วร้ายอะไรก็เข้ามาไม่ได้นะครับ แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ มีอะไรก็ มาคุยกันได้ครับ กับ ผมเนทหมอดูจิตใจ ยิปซีครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายกับวันพุธครับ Have a nice Wednesday ครับ